สวัสดีครับ วันนี้มาดูความคืบหน้านะครับก็ ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะ วันก่อนนี่เราเมื่อวานนะครับ ติดไฟท้ายเรียบร้อยแล้ว วันนี้มีงาน เดินไฟภายในนะครับ ตอนนี้พักเที่ยงอยู่นะ ก็เลยถือโอกาสเข้ามาถ่าย เพราะว่าตอนทำงาน เอ่อไม่อยากจะถ่ายมากเสียงดังด้วย ช่าง ทำงานก็มีส่งมีเสียงอะไรเงี้ย ก็ใกล้แล้วล่ะ ก็จริงๆอุปกรณ์มาครบแล้วนะครับ เดี๋ยวกระจกมาติดตั้งพรุ่งนี้ แล้วก็เหลืองาน ภายใน แล้วก็ตั้งแผงหลังคานะครับ เดี๋ยวหลังคาเนี่ยเราจะติดโซล่าสี่แผงนะ แล้วก็เป็น สองแผงนะครับ แล้วก็ซ้อนทับกัน แล้วก็ทำเป็นบานสไลด์ เวลาจอดก็สไลด์ออกนะครับ เพื่อติดตั้งแผงโซล่า โอเค อืม อันนี้เป็นแผงนะครับ นี่แผงของเรา มาส่งแล้ว ซื้อไว้ ตอนวันที่เจ็ดเจ็ดนะครับ แล้วก็มีแผงแล้วก็มี แอร์ น่าจะเป็นตัวนี้นี่แอร์อันนี้ แอร์นะครับแอร์สีดำ แอร์สีดำนะครับ ให้เข้ากับคอนเซปต์ที่ตั้งใจไว้ก็คือ ทำเป็นรถสีดำแล้วก็ภายในสีดำทั้งหมดนะครับ แอร์แผง อ่าแล้วก็ เหลืองาน ติดตั้งแผงนะครับด้านบนเดี๋ยวยังไม่รู้เลยว่าจะออกมาเป็นประมาณไหนนะ แต่ว่ามันเป็นแบบบานสไลด์แหละที่คุยไว้นะครับ เป็นบานสไลด์นะ วันนี้งานก็น่าจะเรื่องของบานสไลด์แผงแล้วก็ จุดไฟภายในนะครับ น่าจะได้วันนี้แล้ว แล้วก็มีเตรียมระบบน้ำรอไว้แล้ว ประมาณนี้ครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ โอเคนะครับถ้า คืบหน้าอะไรยังไงอีกเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟัง วันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ